สวัสดีครับมาพบกันกับ Channel แล้วนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่ คิง เพาเวอร์ นะครับเรามาดูกันดีกว่าข้างในอ่ะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นน่าตื่นตาตื่นใจ แล้วก็มาไหว้เทพเจ้าทรงสององค์กับผมด้วยนะครับ ไปอยู่กันเลยว่าข้างในจะมีอะไรบ้างไป เรากำลังจะเข้าไปในป่ามังกรแล้วนะครับ อันนี้เป็นมังกรสีชมพูตัวใหญ่มากปีนี้นะครับ ตอนนี้เรามาเดินดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง ขนมไทยสวยน่าทานมากครับ นี่มาเป็นมาขายที่นี่ร้านระดับห้าดาวเลยนะครับเนี่ยที่มาขายเนี่ย
这辈子所有的运气用在这个上面，我觉得我都拿不到这个奖是多少？
哇，我想跟大家说是五十万
五十万，五十万。
泰。
บรรยากาศในงานเหมือนอยู่ในเมืองจีนเลยครับ
是的，呃，然后呢，我们再准备开
เขาจัดได้สวยมากเลยทุกคน
的幸运儿。
是啦。
好。
มาเที่ยวกันได้นะครับ วันที่ หกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ครับ
对，好的，来啦。
好，然后的话，看看今天第一个幸运儿是谁啊？
赵婷婷。
周婷婷。所以我抽的这一轮呢，这十个幸运朋友就停在我这儿。然后等一下呢，茱莉亚啦，看茱莉亚能抽出哪个幸运朋友。
ที่ถ่ายรูปสวยมากครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากครับทุกคน เสียงดังมากครับ ผมพูดไม่ได้ยินเลย
啊，卢卢乐宇啊，卢乐宇。
ก๋วยเตี๋ยวทองสมิธก็มาครับ
我们的三等奖，也就是我们的二十位的幸运这样。
วันนี้มีมังกรอีกห้าตัว
所以等下我们还有一轮的四等奖。
ร้านอาหารเขาจัดเป็นซุ้มนะครับนะจะน่าทานมากหลังซื้อซุ้มหนึ่งซุ้มหนึ่ง
会给顾客这样一个购物礼金的形式，直接给到顾客。对，也就是说，其实我们免税店买东西，抽出今天我们二等奖的第一位朋友。嗯，
要
好啊，大家全都全都是已经注册过的了，不是来凑热闹的啊。
นี่นะครับผมสั่งเป็นข้าวไข่ข้นเบคอนนะครับ
所以现在都抽出结果了吗？他为什么在打电话？在
อันนี้จะเป็นข้าวไข่ข้นเบคอนนะครับ
先抽一下，然后让他先抽个好。
มาลองชิมกันเลย
吴思坚、
อืม
常林、周云鹤、杜文娇、
เบคอนมีความนุ่มมากๆทุกคน
感觉都是女生。
อร่อยลงตัวมาก
李
แล้วก็
李亚帆、
ข้าวเนี่ยก็เนื้อแบบมันนุ่มอ่ะ
李鹏卫、
ไข่ก็นุ่มๆทุกอย่างทุกคนอร่อยมาก
张英、蓝玲。
อันนี้ครับราคาเก้าสิบเก้าบาท
刚才那个二等奖，
คุ้มกับราคามากทุกคนโคตรอร่อย
刚才的时候就只抽了一遍。如果大家不确定是不是
มีวันที่หกถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เรามาวันที่สิบเอ็ดนะ
可以到这个刘环的柜台。
มีคอนเสิร์ตเดอะทอยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้เทพเจ้านาจากันเลยนะครับทุกคนอยู่ข้างหลังเราแล้วไปกันเลย มีไหว้เทพเจ้าอยู่ข้างใน King Power ครับ มุมถ่ายรูปสวยมากเลยครับทุกคนสายมูต้องมาไหว้ขอพรกันนะครับ
新城如意，新年发财นะคะ ต้องขอสวัสดีนะคะ ทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่อยู่ณ King Power รางน้ำแห่งนี้ค่ะ
มีการต่อตัวโชว์น้องที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับ ตัวเล็กมาก การแสดงสิงโตมาต่อ อี พี หน้านะครับ อย่าลืมมารับชมด้วยนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยทุกคน น่าหวาดเสียวมากทุกคน ข้างบนน่าจะแบบประมาณสองขวบ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย แล้วก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขนะ